อยากเรียนออนไลน์เพราะอยากสอบออนไลน์สอบออนไลน์ง่ายกว่า
อยากให้มีคนพูดเออจะสอบอะไรง่ายจริง
ใช่สอบออนไลน์ง่ายกว่าแต่แบบว่าก็คิดถึง feel แบบไปโรงเรียนกับเพื่อนอะเนาะ
อืม
แบบทำกิจกรรมกลางวันอะไรเงี้ย
มันก็ได้คนละแบบ
แต่ เรียนออนไลน์การบ้านน้อยกว่านะ <laughs> แถม หลับเรียนได้ด้วย
หลับไปเรียนไป
หลับไปเรียนไป
งานอดิเรกเขาเอง
งานอดิเรกเขาเหมือนกันอุ้ยอุ้ยจะบอกว่าตอนนั้นอะมีคาบหนึ่งอะวิชาคณิตใช่ไหมแล้วแบบว่ามันเรียนตอนแปดโมงเช้าแบบเช้าสุดอะแล้วด้วยความในห้องเราอะแบบปิดไฟช่วงนั้นที่แบบทุกคนเรียนออนไลน์แล้วมันก็จะปิดไฟใช่ไหมแล้วแบบของเขาแบบครูบังคับให้เปิดกล้องอะเขาก็เลย
เออ
นอนสมมติว่านอนเอียงข้างใช่ไหมแล้วก็ตั้งโทรศัพท์เนี้ยแล้วก็เปิด background เขาเรียกอะไร cap คือแบบ cap ตอนที่ตัวเองนั่งอยู่เนี่ย cap หน้าจอตัวเองไว้แบบแล้วก็ตัดไว้ให้เหลือแค่ตาแบบแค่แบบตรงเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็เอามาตั้งเป็น
อืม อืม
background หลังจากนั้นก็นอนเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเพื่อนว่า แกถ้าครูเรียกอ่ะบอกบอกครูให้หน่อยนะว่าเราไปเข้าห้องน้ำ
นั่นคือหัวก็ยังอยู่ในภาพนั้นแหละ
เออใช่จริงด้วยไม่
ไม่เนียนเลยเคียร่า
เออก็บอกไม่บอกว่าเน็ตไม่ดีอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะเออก็คือสรุปว่าค่ะก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ยินเลยเวลาครูเรียกก็คือหลับไปแล้วแล้วก็แบบว่า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้หมดคาบก็ค่อยเด้งขึ้นมาเปลี่ยนคาบ <laughs> ก็คือช่วงนั้นที่เรียนอะไรอยู่ในห้องอะจะได้ยินนาฬิกาปลุกทุกหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าตั้งมาเพื่อเปลี่ยนคาบ
เขาเป็นบ่อยมากแบบคือตอนตอนจะมีออนไลน์ช่วงหนึ่งที่แบบต้องเข้าห้องซูมเอาอะ
เออใช่
ที่ไม่ใช่ครูเปลี่ยนห้องมา
ใช่
ก็คือแบบคือตื่นมาอีกทีคือแบบห้อง อี พี นี่ฉันอยู่ในดงคนอังกฤษแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้พระเจ้า
ไม่คือแบบตอนนั้นอะด้วยความแบบวันนั้นเราทำงานเลิกดึกใช่ปะแล้วก็ต้องตื่นมาเรียนออนไลน์อีกแล้วมันก็ง่วงมาแบบไม่ไหวแล้วแบบตาจะปิดแล้วแล้วด้วยความห้องเราอะแบบว่าด้วยความที่แบบคนอื่นเขาแบบไม่ได้เรียนออนไลน์ด้วยไงแบบว่ายังไม่เปิดเทอมอะไรเงี้ยแล้วห้องเราแบบยังปิดไฟมืดใช่ไหม
เออ
บรรยากาศมันก็พายิ่งพาไปแบบยิ่งง่วงนอนก็เลยแบบว่าคือถ้าจะให้แบบลุกมาแล้วก็แบบเปิดไฟเรียนมันก็แบบตาก็จะแบบ อย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรหนูนอนเรียนก็ได้ค่ะแล้ว <laughs> เธอไม่อยากเจอเพื่อนเหรอยากแต่ว่า ค่อยนัดเจอเพื่อนเอาข้างนอกก็ได้ เฮ้ยสามร้อย ไอ คิว ร้ายกาจ เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกว่าคือแบบวิชาที่ <laughs> เหมือนเอาตัวเองมาเผาเลยอะ ถ้าครูดูไลฟ์นี้อยู่นะคะเดี๋ยวจะบอกว่า อย่าดูเลยค่ะ <laughs> นี่ละคือนะคะ
หนูรักครูนะคะ
คือแบบว่าแบบคาบที่คือแบบเวลาเรียนออนไลน์อะครูก็แบบอยากให้เปิดกล้องไงจะได้รู้เราเรียนจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าบางครั้งก็แบบไม่อยากเปิดกล้องแบบรู้สึกเขินตัวเองไม่อยากให้เพื่อนเห็นหน้าที่แบบกำลังสลึมสลือเพิ่งตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็จะแบบแคปหน้าจอหน้าตัวเองเอาไว้ก็เหมือนเดิมแหละแล้วก็ตั้งเป็น background อะไรเงี้ยคือแบบปกติถ้าแบบว่าถ้าครูไม่ได้ซีเรียสหนูก็จะแบบให้เห็นแค่แบบครึ่งหน้าอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าคือแบบหันกล้องเงยขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแค่หน้าผาก ใช่ แล้วก็จะเอารูปนั้นมาตั้งเป็น background อะไรแบบนั้นครูก็จะไม่ถามคำถาม เพราะส่วนใหญ่ครูจะถามคนที่ปิดกล้อง นอนเรียนจริงๆ นอนแบบหลับไปเลย ใช่ หลับไปเลยแบบไม่ได้ยินอะไรเลย ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เรียนอะไรมันสบายกว่า ได้พักนานด้วย คือแบบเรากินไปเรียนไปยังได้เลยอะ
จริง
เออคือ
เข้าห้องน้ำไปก็ได้
จริงเข้าน้ำไปก็ได้ <laughs> แย่อะคือแบบถ้าไปโรงเรียนใช่ไหมกินขนมในห้องไม่ได้เพราะมันต้องกินเวลาพักไง แล้วด้วยความแบบเราชอบกินจุกจิกอะมันก็จะแบบคันไม้คันมือ <laughs> แกมีขนมไหมอยากกินน่ะหิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเบรกก็ต้องรีบวิ่งลงไปซื้อแล้วก็วิ่งขึ้นมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตื่นมาเรียนออนไลน์เท่ากับขอบตาดำจริง